ครับ เมื่อวานนี้ไปซื้อของใช้อยู่ที่ร้านญี่ปุ่นนะฮะ ร้านญี่ปุ่นแท้ๆเลยฮะที่มาจากเมืองนอกนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อคาโอ ซินเชียลที่เป็นแฟซ่าหรือ สมัยก่อนนะฮะ ทีนี้การไปซื้อมานะฮะ มันก็มีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ก็เลยว่าเอ๊ะคิดยังไงถึงจะรู้วิธีการใช้ก็เลย search เข้าไปใน Google นะฮะ แล้วก็มา ให้เขาแปลให้นะฮะ ดูมันจะใช้ได้ไหมครับ ดู ดูฟัง
น้ำยาเช็ดกระจก แม้กระจกที่หมองก็เงางามโดยไม่ทิ้งคราบ กระจกเงา โต๊ะกระจก สเปรย์โฟมแบบไม่สัมผัส แหวนแก้ววิเศษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้พลาสติก คาโอ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ครับ โอ้ มันแปลได้จริงๆนะครับ โอ้ happy happy